สวัสดีครับ ผมนายยอดชายต้นแขม ตัวแทนจากกลุ่มจักสานบ้านพะเนียดครับ ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีชื่อว่าสำรับกะเบียนอาหารว่าง จุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์สำรับกะเบียนอาหารว่าง เริ่มจากการที่อยากให้ชาวบ้านมีรายได้หลังฤดูเก็บเกี่ยว จึงเริ่มคิดหาผลิตภัณฑ์ที่ตลาดมีความต้องการ เดิมทีทางกลุ่มเราทำฉลอมอยู่แล้ว เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ได้มีการปรับเปลี่ยนมาทำสำรับกะเบียนอาหารว่างมากขึ้น โดยเราพัฒนาชุดสำรับกะเบียนอาหารว่าง ให้มีความเหมาะสมตรงต่อความต้องการของชุมชน โดยอาศัยวัสดุตามธรรมชาติในพื้นที่อย่างต้นไผ่ที่มีกันอยู่บ้าน บวกกับใส่ความคิดและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนทำให้ชุดกะเบียนอาหารว่างของตำบลเพนียดมีความแตกต่างจากชุดจัดเบรกของที่อื่น วัตถุดิบหลักของชุดกะเบียนอาหารว่าง ต้นไผ่ภายในชุมชน นำต้นไผ่มาจักตอกและสานตามลวดลายรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบไว้ตามต้องการ ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจักสานบ้านเพนียดมีทั้งแบบหน้าร้านและออนไลน์ โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย โดยชุดกะเบียนอาหารว่าง ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 100 บาท ไปจนถึง 300 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวนชิ้น สำหรับวันนี้กับผมนายยอดชายต้นแขม ตัวแทนกลุ่มจักสานบ้านเพนียด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ